วัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยซึ่งยังอยู่ในเรื่องของทะเบียนพาณิชย์นะครับ ทะเบียนพาณิชย์เนี่ยนะครับเราเคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือวันนี้ถ้าคุณผู้ชมไปเปิดร้านค้าค้าขายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการหารายได้เนี่ย กฎหมายเขากำหนดให้เราจะต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ที่ ก็คือร้านค้าหรือว่าสถานประกอบการของคุณผู้ชมเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนหมายถึงว่าในเขตอบต.ในเขตเทศบาล ในเขตเมืองพัทยาหรือใน กรุงเทพมหานครเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ที่นั่นซึ่งเขากำหนดให้ไปจดทะเบียนพาณิชย์แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยครั้งแรกนะครับ50 บาทก็สามารถใช้ได้ตลอดไปจนกว่าคุณผู้ชมจะไปยกเลิกนะครับ ทีนี้ในประเด็นข้อสงสัยนะครับคุณผู้ชมก็คือว่า ใน ร้านค้าที่เป็นหาบเร่แผงลอย ค้าขายตามตลาดนัดซึ่งไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ ถามว่ากิจการประเภทนี้จะต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์หรือไม่ ประเด็นต่อมาก็คือว่าการจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยกฎหมายกำหนดหรือไม่ว่า เราจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์ภายในกี่วันหลังจากที่เรามีการ เปิดร้านค้าจะต้องไปจดทะเบียนภายในกี่วัน ประเด็นต่อมาก็คือการจดทะเบียนพาณิชย์นั้นจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างในการจดทะเบียนพาณิชย์ที่เราจะต้องไปแจ้งกับนายทะเบียนพาณิชย์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประเด็นที่4ก็คือในกรณีการเปลี่ยนแปลงรายการ การ เลิกประกอบกิจการ จะต้องไปยื่นไปแจ้งต่อนายทะเบียนพาณิชย์หรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงมาพูดคุยตอบประเด็นคำถามในแต่ละประเด็นกันนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนพาณิชย์ก็คือใน พระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์พุทธศักราช 2499 ซึ่งเป็นฉบับที่ ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับผมจัดทำคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ในประเด็นแรกกันก่อนก็คือว่ากรณีที่เป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอย ขายตามตลาดนัดไม่ได้มีร้านค้าเป็นหลักแหล่งแน่นอนเนี่ย จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์หรือไม่ ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ในมาตราที่ 7เนี่ย ได้บัญญัติว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ให้ใช้บังคับแก่ ก็หมายความว่าไม่ใช้บังคับไม่ต้องจดทะเบียนนั่นเอง ได้แก่กิจการประเภทใดวงเล็บ1ก็คือการค้าเร่การค้าแผงลอย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นร้านค้าที่ไม่ได้เป็นลักษณะตั้งเอาไว้ถาวร นะครับเป็นการค้าขายเป็นครั้งคราวเป็นหาบเล่แผงลอย การขายตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าไม่เข้าข่ายที่จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและนอกจากนั้นก็จะเป็นพาณิชยกิจในการบำรุงศาสนาหรือเพื่อการกุศลตรงนี้ก็ไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชยกิจของนิติบุคคลซึ่งได้มีพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งขึ้นพาณิชยกิจของกระทรวงทบวงกรมพาณิชยกิจของมูลนิธิสมาคมหรือสหกรณ์ตรงนี้ไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะครับได้รับการยกเว้นนั่นเอง ต่อมา การจดทะเบียนพาณิชย์นั้นถ้าเราเปิดร้านค้าเนี่ย เปิดขึ้นมาใหม่นะครับประกอบกิจการใหม่จะต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ภายในกี่วัน ในมาตรา 11 บัญญัติว่าให้ผู้ประกอบพาณิชยกิจยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ณสำนักงานทะเบียนพาณิชย์แห่งท้องที่ ก็หมายความว่า สถานที่ที่เราประกอบการร้านค้าอยู่ในพื้นที่ใดอยู่ในเทศบาลเขตอบต.หรือเมืองพัทยาคุณผู้ชมก็ จะต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ที่นั่นนะครับ กำหนดเอาไว้ว่าภายใน30วันนับแต่วันที่ เราเนี่ยได้มีการประกอบกิจการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ภายใน30วันนะครับผู้ประกอบพาณิชยกิจผู้ใดเนี่ย จะต้องยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ภายใน30วันนับแต่วันที่เริ่มประกอบพาณิชยกิจนั้นนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือการจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างในการที่จะไปจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ในมาตรา 12 บัญญัติว่าการจดทะเบียนพาณิชย์นั้นให้มีรายการต่างๆดังต่อไปนี้ 1 ก็คือจะต้องมีชื่ออายุเชื้อชาติสัญชาติและตำบลที่อยู่ของผู้ประกอบพาณิชยกิจ วงเล็บ 2 ชื่อที่เราใช้ในการประกอบพาณิชยกิจนะครับชื่อร้านค้าของเราเนี่ยนะครับ วงเล็บ 3 ชนิดแห่งพาณิชยกิจ หมายถึงว่าเป็นการค้าขายสินค้าประเภทใดประกอบพาณิชยกิจประเภทใดนะครับ วงเล็บ 4 จำนวนเงินทุนซึ่งนำมาใช้ในการประกอบพาณิชยกิจเป็นประจำ 5. ที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่สาขาโรงเก็บสินค้าและตัวแทนค้าต่าง วงเล็บ 6 ชื่ออายุเชื้อชาติสัญชาติตำบลที่อยู่และจำนวนทุนลงหุ้นของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนและจำนวนเงินทุนของห้างหุ้นส่วน วงเล็บ 7 จำนวนเงินทุนจำนวนหุ้นและมูลค่าหุ้นของบริษัทจำกัด จำนวนและมูลค่าหุ้นที่บุคคลแต่ละสัญชาติถืออยู่ วงเล็บ 8 วันที่เริ่มต้นประกอบพาณิชยกิจในประเทศไทย วงเล็บ 9 วันขอจดทะเบียนพาณิชย์ วงเล็บ 10 ชื่อที่ใช้ในการประกอบพาณิชยกิจ ชื่อสัญชาติ และตำบลที่อยู่ของผู้โอนพาณิชยกิจให้วันที่และเหตุที่ได้รับโอน ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดต่างๆที่เราจะต้องมีจะต้องไป ประกอบในการจดทะเบียนพาณิชยกิจในการจดทะเบียนพาณิชย์นั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ กรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลง นะครับ การเปลี่ยนแปลง รายการที่เราแจ้งเอาไว้ครั้งแรกเลยนะครับ ว่าเราค้าขายสินค้าประเภทใดบ้าง และเรามีการเพิ่มเติม หรือเปลี่ยนแปลงประเภทของพาณิชยกิจ หรือว่าเราเลิกนะครับ เลิกประกอบพาณิชยกิจแล้วเนี่ยเราจะต้องไปยื่นไปแจ้งให้กับนายทะเบียนทราบหรือไม่ และจะต้องไปแจ้งภายในกำหนดระยะเวลากี่วันนะครับ ตรงนี้เขาก็บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 13 ว่าการเปลี่ยนแปลงรายการใดๆนะครับ ตามที่ระบุเอาไว้ในมาตรา 12 ก็คือในรายละเอียดต่างๆ ที่เรา แจ้งนายทะเบียนเอาไว้ตอนที่เราไปจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยนะครับ การเลิกประกอบพาณิชยกิจด้วยเหตุใด ๆ ก็ดี ให้ยื่นคำขอในการจดทะเบียนณสำนักงานทะเบียนพาณิชย์ ภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราเปิดกิจการภายใน 30 วันเราก็ต้องไป แจ้งจดทะเบียนพาณิชย์ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงการยกเลิกก็จะต้องไปแจ้งภายใน 30 วัน แจ้งที่ไหนก็คือแจ้งต่อนายทะเบียนในเขตเทศบาล เขตอบตเมืองพัทยาหรือในกรุงเทพมหานคร ตามที่ร้านค้าหรือสถานประกอบการของเราตั้งอยู่นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้คือในประเด็นข้อสงสัยทั้ง 4 ประเด็นนะครับ ส่วนคุณผู้ชมมีประเด็นข้อสงสัยอื่น ๆ เกี่ยวกับทะเบียนพาณิชย์นะครับ ก็ฝากคำถามกันเอาไว้ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเรารวบรวมและนำมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ